สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาพาทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับเกมที่มีชื่อว่า狼人杀狼人杀นะคะก็คือเกม Werewolf นั่นเองค่ะ เกม Werewolf นะคะเป็นหนึ่งในบอร์ดเกม หรือจัวโหยวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน แต่ว่าน้อยคนนะคะที่จะรู้ว่าเกมนี้มีที่มายังไง ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก นะคะ ที่ประเทศเออรัสเซียนะคะ หรือประเทศรัสเซีย มีนักศึกษาคนหนึ่งเขาชื่อว่าดมิทรี เดวิดอฟ เขาเนี่ยได้คิดค้นเกมขึ้นมาหนึ่งเกมมีชื่อว่ามาเฟีย และนั่นก็เป็นต้นแบบของ Werewolf ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ซึ่งแนวคิดของเกมมาเฟียนะคะ ก็คือการต่อสู้ระหว่างมาเฟียกับประชาชนคนธรรมดา และในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นักออกแบบเกมที่ชื่อว่าแอนดรูว์ พอลคินนะคะ ชาวอเมริกัน ได้ทำการสวมธีมของมนุษย์หมาป่าลงไปในเกมนี้นะคะ ซึ่งเขาให้เหตุผลว่า狼人หรือมนุษย์หมาป่าเนี่ยเหมือนศัตรูที่ซ่อนเร้นอยู่ และจะดูเหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไปในช่วงกลางวันค่ะ ในเกม Werewolf จะมี สอง ช่วงเวลาคือ黑夜กับ白天玩家จะถูกแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม คือ狼人กับ平民ซึ่งผู้เล่นแต่ละคนนะคะก็จะได้รับขาผายไป และก็จะต้องเล่นตามบทบาทในขาผายนั้นค่ะ โดยตอนกลางคืนนะคะ 狼人นะคะจะต้องออกมา杀人ตอนกลางวันเนี่ย平民ก็จะออกมา投票ว่าใครเป็น杀手เกมจะดำเนินแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามนุษย์หมาป่าจะถูกฆ่าหมด หรือว่ามนุษย์หมาป่ามีจำนวนคนเหลือมากกว่าประชาชนคนธรรมดานะคะ เกมก็จะยุติโดยมนุษย์หมาป่าเป็นฝ่ายชนะค่ะ ปัจจุบันเกม Werewolf ก็ถูกพัฒนารูปแบบการเล่นให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ